กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกับผมณัฐพงษ์สุนทรอรุณครับ วันนี้เราจะมาอยู่ณที่แห่งนี้นะฮะเป็นรามคำแหงปลายๆฮะ170ถึง180นะเรามาดูครับ ตรงนี้ทางข้างหน้านี่เป็นรถไฟฟ้านะฮะ มีคลินิกทำฟัน ตรงนี้ถนนรามคำแหงนะฮะฝั่งนี้ ครับฝั่งนี้ มีปั๊มนะ ปั๊มปตท. แล้วข้างหน้าโน้นเห็นไหมฮะที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า สายสีส้มนะฮะ รามคำแหง เชิญครับเชิญครับ อาคารของเรานี่ใกล้มาก เป็นคูหาที่2และคูหาที่3เนาะ ร้านนี้ฮะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหมูแดงอยู่มานานเป็น10 ปีเชิญครับเชิญครับ อันนี้ป้ายบริษัทนะ เป็น ไปติดที่ไหนที่นั่นขายได้ปล่อยเช่าได้ทันที เชิญครับเชิญครับ โอเค วันนี้เราก็สวัสดีครับดูกันข้างหน้าไปก่อนครับตอนต่อไป ค่อยรับชมต่อ